โอ้ถือว่าได้เล่นกันทุกคนนะหาประสบการณ์ครับแม่ ถ้าบอลมันถูกรุ่นถูกคู่นี่ มันจะเบียดกันไม่มากครับเพราะว่าได้สนุกครับ
ดีเจผมขอโคตรแข็ง
เราไปดูเกมคู่นี้กันต่อครับแม่ยังเสมอกันอยู่ที่0-0นะครับ ภาพและรูปสวยๆนี่ไปกดดูในเพจ SW Arena ได้ครับ เดี๋ยวเราจะลงไว้ให้นะครับ เราจ่ายมาลูกนี้โอกาสแม่ สาตัวนี้ออกมา เซฟมุมไว้ก่อนนะลูกนี้ขอบคุณมาก โอ้ มีโอกาสได้ยิงจ่อๆครับทางด้าน SW ครับแต่สาตัวนี้ยังออกมาปฏิเสธไว้ได้ ยังเสมอกันอยู่ครับ SW แล้วก็ยกมายังมงลอยๆไม่ได้ยังชิงเอ้าแล้วบอลตกขามาอีกทีหนึ่งยังเบียดยังบังไม่ได้จ่ายมา6-6จิ้มทะแยงมาแม่ก็ยังติดครับตรงนี้ยังช่วยได้ดีแม่จ่ายมาอีกทีย้อนยังเก็บเกี่ยวไว้ได้ครับตอน AW เราจ่ายมาแล้วเปิ้ลมาลูกนี้แม่ลูกนี้มันปิ้นเท้าไปนิดนึงครับเป็นลูกด้านข้างครับมาอยู่ที่บวร Academy บ้าง มองซ้ายมองขวาทุ่มมาใหม่ครับแม่ตอนนี้แม่ลูกนี้ก็หลุดออกข้างไปเสียแล้ว บอลอยู่ที่ SB อีกครั้งหนึ่ง แล้วจ่ายมาแม่เล่นเน้นแคบไปแล้วครับ มาอยู่ที่บวร Academy บ้างแม่พยายามจะมงมาอย่างเคลียร์ดกมาไม่ได้เอ้าเคลียร์มาไม่ดีได้เกมสวนมาตรงนี้แม่พยายามดึงจังหวะแม่ดึงซ้ายดึงขวาแม่แล้วก็ลื่นลงไปเองครับแม่นี่ก็เรียกว่าคำว่าหล่อลื่นครับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วโยกมาใหม่ครับพยายามจะลุยมา อีกทีแม่โดนบีบ2บีบ3แล้วก็โดนเคลียร์มาก่อนนะตรงนี้ เป็นลูกเล่นข้างตรงนี้ครับมาอยู่ที่บวร Academy ครั้งหนึ่ง มาอยู่ที่ทางด้านทีมงานบวร Academy จ่ายมาไม่ติดทางด้านอยู่ที่ SW บวรพามาแล้วก็ลองยิงมาตรงนี้ไงโกยังเซฟลบตัวเซฟไม่ได้ แล้วก็ยกโรยมาอีกทีนึงยังมุสกัดไว้ ตรงกลางหมายเลข12ยังเก็บไว้ได้ครับทางด้านทีมงานบวร Academy พยายามจะแหวกมาแม่แต่ยังติดทางด้าน SW เอ้าเฮ้ยนี่ก็จะหลอกลื่นอีกแล้ว มาอีกทีแล้วมงสกัดไว้ แล้วก็ยัดมาอีกทีนึงไม่มีอะไร มาอยู่ที่ทางด้านหมายเลข8ยังบังให้ออกหลังไว้ก่อนครับ เลยสั้นๆครับตอนนี้โดนบีบเสร็จแล้วเอ้าแล้วแม่ยังเอาตัวรอดมาได้ครับ จ่ายมายังมีตัวมาสนับสนุนครับทางด้าน AW เอาทุ่มโรยมาทิ้งดีดอย่างมายังบังยังเบียดยังบังไว้ได้ครับ ยังเชื่อได้ดีครับ แล้วก็ทุ่มมาแล้วดีมาใหม่สาธุรักสบาย แล้วก็จุดมาด้านหน้าลูกนี้ก็เอาเฮ้ยใครวิ่งวะสองขอจับตัวโดนเลยไปสองคนเลย อ๋อปวดฉี่ ปวดฉี่ เอาแล้วดีดติดตัวเองเฉยเลยเอาเกมสวนบ้างจะสวนถนัดไหมโดนจิ้มทิ้งไว้ก่อนนะตอนนี้ แล้วแม่ทีนี้ยังเคลียร์ออกไปได้ครับ โอ้ยังอึดอัดทั้งสองฝ่ายแล้วยังทำอะไรกันไม่ได้ เราพยายามขยโยกโยกมาไม่ครับดีดออกซ้ายมาเลยครับเบิร์นเข่ากลางมาอย่างพลิกมาแล้วจ่ายมาแม่ก็ยังติด จะชิงจังหวะพยายามทำชิงมาจังหวะสองแม่ AW ปล่อยให้เป็นได้ลูกทุ่มครับ มาอยู่ที่จมูกคุณบ้างอีกทีนึงเบิ้ลขึ้นไปเพื่อนแล้วก็เปิดลอยๆมาแม่ประตูยัง มองบอลอยู่ครับยังไม่เมื่อครับ มองซ้ายมองขวาแล้วก็ฟังยาวๆมาอีกทีนึงแล้วก็เก่งคอมงให้เพื่อนแล้วก็มงแม่มงอีกทีแล้วก็อันนี้ก็ต้องมงแล้วอ้าวแล้วก็นี่ก็เก็บเกี่ยวไว้แล้วก็ลองยิงเลย ตรงนี้ก็ให้มันจบๆไปครับ
เร็วลูก เร็ว
แล้วกลับมาดูเกมกันต่อครับ แล้วก็ยกมาทิ้งแม่ยังเก็บเกี่ยวไว้ได้บวรแล้วดีดลูกนี้มาแม่แล้วก็ เราก็ตามมาเซฟไว้ได้ เอ้ยสองหอไว้จับมาไว้เบอร์3 4วิ่งไว้ แล้วก็ทุ่มมาไม่ครับตอนนี้ เอาตัวบังให้ออกหลังไปก่อนครับ บอกให้เพื่อนมาอยู่ตรงกลางครับแล้วก็ยกมาอีกทีนึง ยังเคลียร์ทิ้งไว้ได้ครับ แล้วได้ลูกทุ่มกินแดนมาใหม่ครับตอนนี้ บอกให้เพื่อนขยบมาอีกทีนึงหลุดมาได้แล้วก็ยิงยัดมาแล้วก็แล้วอย่างไงจังชิงจังหวะปื้มตกให้เพื่อนได้แล้วยัดมาทีแม่ลูกนี้มันปิ้นเท้า เรามาดูเกมกันต่อครับ บอลอยู่ที่สาตู แล้วก็ยกมาอีกทีหนึ่งแล้วดีดมาแล้วหนังมงเอ้าแล้วเคลียร์ปิ้นมานี่มีตัวซ้อนไว้ แล้วบอลล้นมาอยู่ที่สาตูครับรับสบาย แล้วออกบอลมาแม่นด้วยตรงนี้ขยับขยโยกโยกมาพยายามจะลุยมาเองมองซ้ายมองขวาแม่บอลมันลั่นไปตรงนี้ครับพยายามจะเลี้ยงลุยแล้วโดนสวนแล้วจะสวนกันไปสวนกันไปสวนกันมามึงทีกูทีแล้วก็ยังไงจะเคลียร์ทิ้งมาได้แล้วก็ยังไงพยายามจะดกจะฝืนมาเคลียร์อีกทีนึงแล้วเคลียร์ไปเคลียร์กันมาเคลียร์กันไปเคลียร์กันมาโอ้ออกไปจบๆไป แล้วทุ่มมาอีกทีหนึ่งแล้วก็ดีดมาใหม่ เราโดนเบียดโดนบังอยู่แม่ตอนนี้ สาตัวเซฟไว้ได้ เราฟางมาแดนหน้าแล้วพยายามจะดึงไว้แม่ เราดีดมาใหม่แล้วก็แม่นด้วยแล้วก็ขับแล้วก็โอ้โหยังอยู่ฝาหรือเปล่าลูกนี้
หลายใจไม่ว่าฮะหลายท่าพอได้ อยากจะบอกว่าเราไม่ได้ชวนกันเลย มาแบบดิบๆสดๆมั่วบ้างอะไรบ้างก็ฟังกันไปก็แล้วกันนะครับผม
เราได้ทุ่มมาใหม่ครับตอนนี้ แล้วแม่ยังชิงจังหวะกันอยู่ในแดนกลาง ยังผัวพันพลเกกันอยู่ครับ แล้วยังไงเอ่ยยังเคลียร์ทิ้งไม่ได้มาอยู่ที่บวรคาเดมี่บ้างหมายเลข7จัดมามันยังไม่ตรงกรอบลูกนี้ กลับมาชมเกมกันใหม่ครับตอนนี้ครับ มาอยู่ที่ SW Academy บ้าง แล้วแม่ยังสกัดทิ้งไม่ได้ครับตอนนี้ โอ้ถ้าใครโดนนี่มองดูนี่ถึงก็ ชนะเลยครับเพราะว่าเกมมันสูสีดูดีนะครับน่าจะเป็นลูกเดียวเท่านั้นที่ตัดสินเกมนี้ แล้วก็ยกมาอีกครั้งหนึ่ง ได้ไหมพักอกโดนเบียดโดนบังแหมยังเอาตัวมาได้ เจะบิวเคลียร์มาได้ ยังพยายามจะบังอยู่แม่ลูกนี้ก็โดนล้มไปก่อนครับ แต่ลูกทุ่งกินแดงครับทางด้านบวรคาเดมี่พยายามจะเก็บเกี่ยวแล้วยังไงแล้วดีมาโดนเคลียร์ทิ้งไว้ได้ก่อนครับ ไม่ได้ก็ไม่เสียครับทางด้าน SW บวร Academy ครับได้ทุ่มกินแดงมาไม่ครับตอนนี้ครับ แล้วก็ทุ่มยกมายังมงสกายไว้เอาเกมสวนบ้างแล้วจ้าโดนดุนมาอีกทีหนึ่งระวังกันด้วยนะครับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วดกมามงมาแล้วก็สกัดจากพัวพันพลเกเอาเกมสวนบ้างจะสวนทางด้านไหมโดนบังโดนบีบมาอีกทีเอาจ่ายมาไม่ดีแล้วโดนแย่งแล้วก็ บอลอยู่ที่หมายเลข22ดึงจังหวะยึกยักโดนจิ้มทิ้งมาได้แล้วก็ลองยิงมาลูกนี้ก็ไม่มีอะไรครับ กลับมาดูเกมกันต่อ แล้วก็ยกมาอีกทีหนึ่งกองมาพยายามจะพักให้เพื่อนเราทีก็ โอ้ได้ลูกเตะมุมด้วยครับตอนนี้ครับ ตอนนี้นานๆไปอาจารย์แปะก็เริ่มเหนื่อย ได้ลูกเตะมุมอยู่ครับ corner kick ครับ แล้วก็ยัดมาอีกทีนึงไง เก็บจังหวะสองไว้แล้วครับ AW พยายามออกสายแล้วก็หลงยิงมาลูกนี้ก็ ไม่ตรงกรอบครับออกหลังไปก่อน แล้วโดนบีสูงเลยครับ มาตั้งเกมกันใหม่ครับทางด้านบวรคาเดมี่ อยู่ที่สามตัวออกบอลสั้นอีกแล้ว แล้วก็ยกมาลูกนี้ก็แหมไม่มีอะไรครับแหม พยายามจะสร้างเกมขึ้นมาครับทางด้านบวรคาเดมี่ แล้วมาอยู่ที่ SW Academy บ้างโดนเบียดโดนบังอยู่ตอนนี้โอ้ยังพลิกสวยนะโดนสองมาด่านสองไม่ผ่านโดนสวนแล้วแล้วก็ลองยิงมาตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับ โอ้สุดสีครับ อย่างว่าเล่นไป2 quarter แล้วแม่เรี่ยวแรงก็ เริ่ม หมดเหมือนกันครับแม่ทำให้ฟิตจริงๆครับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วพยายามจะเปิดมาอยู่ที่ไอ้ดำเอสโซจ่ายเพื่อนได้ ทุ่มมาใหม่ครับยังไม่ได้ดำเอสโซ พยายามจะเบียดพยายามจะบังครับ ได้กินแดนไปเรื่อยๆครับตอนนั้น AW Academy แล้วมาเอ้าแล้วบอลตกพื้นเกี่ยวแล้วลองยิงยัดโอ้โหเหลือจะเชื่อ ยังติดของหลังอยู่ครับ แล้วมาอีกทีนึงจะได้ง้างยัดมาแม่ก็ยังติดบล็อกครับ ตอนนี้กดดันต่อเนื่องครับตอนนี้ AW Academy แล้วก็ภาพแม่ซาโตแล้วก็ฟางมาแล้วยังไงตัดสินใจมงทิ้งไว้ก่อนแล้วก็อุ้ยโอ้ต้องชมกองหลัง AW Academy ครับแม่ต้อง สกัดบอลทิ้งไว้ก่อนครับ ไม่งั้นอาจจะโดนสุดเกมสวนกลับครับ แล้วโมงมาอีกทีนึงอย่างชิงจังหวะในแดนหมาอยู่เลยแล้วก็ดีดมาอีกทีแม่บอลมันไม่เต็มเท้า มาดูเกมกันต่อครับเรายกโลยๆมาแม่เข้าพญาไฟไปก่อน มาอยู่ที่ภาษาตัวครับ เอ้าเก็บดีด้วยลูกนี้โยกมาแล้วก็ดีดโอ้โหแม่ โอ้เจ้าตัวนี่เสียดายแล้วลูกนี้อุตส่าห์เก็บบอลได้แล้วด้วยแม่จังหวะสุดท้าย มันยิงเหินข้ามคานนะครับทางด้านทีมงาน AW Academy โดนสกัดทิ้งไปก่อนครับมาอยู่ที่บวร Academy อีกครั้งหนึ่งบวร Academy พยายามจะจ่ายมาแม่ก็ยังไม่ได้ยังติด AW มาเอาตัวบังสวยแล้วตอนนี้โดนลุมสองแม่ยังเบียดยังบังแม่ลูกนี้ก็ โดนบังเหลี่ยมไหมครับยังทิ้งไม่ได้ครับมาอยู่ที่บวร Academy อีกครั้งหนึ่ง มาอยู่ที่ทางด้านชายหมายเลข7ทางด้านบวร Academy อ้าวแล้วก็เฮียเตะยัดกรรมการเฉยได้งั้นแหละ ว่าครับยาวมาอีกทีนึงก็ได้มาลูกนี้ลองยิงสวนมาอีกทีนึงลูกนี้ก็ไม่มีอะไรครับหลุดออกหลังไปก่อนครับ แล้วก็ยกโรยๆมาเก็บดีด้วยตอนนี้แล้วจ่ายมาแม่มันสั้นไปนิดเดียวอ้าวแล้วกลับกลายเป็นดีหรือเปล่ามาอีกทีแล้วดันไปเพื่อนแล้วยังไงจะบิดจะฝืนจะขืนไว้แน่นเหลือเกินมาอยู่ที่มังคุดบางละมุดลำไยเอามาวนหนึ่งวนสองวนสามติดเอาเฮียแล้วว่าภาพแล้วก็ยังอยู่โอ้โห แล้วก็ หมดเว